โอ้ยมาทันจนได้นึกว่าจะมาสายเลยซะอีกเนี่ยฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นั่นมันคนที่ฉันแอบชอบนี่หว่าเฮ้ยปากเหม็นหรือเปล่าวะโคตรเหม็นเลยอะ เอลิก้าหวัดดีจ้ะ อะไร แกมองอะไรไม่ทราบวะฮะ เปล่าฉันเห็นว่าเธอน่ารักดี อ๋อเหรอก็ดีนะขอบใจมากสำหรับตั๋วอ๋อเธออยากไปดูหนังกับฉันเหรอ กับแกเหรอจะบ้าหรือไง เฮ้ยหวัดดีบ๊อบอยากไปดูหนังด้วยกันเปล่าฮะ อ้าวพอดีเลยอ่ะนี่จุ๊บหน่อยไหมเอ้ยไม่เอาอ่ะหวัดดีจ้ะ ฮะอะไรวะที่รักซื้อตั๋วมาแล้วใช่ไหมโอ้ดีจังเลยอ่ะฮะไอ้ลาโบโบ ขอดูตั๋วหน่อยเชิญเลยครับเฮ้ย เชิญเลยครับเชิญเลยแล้วตั๋วเธอ นี่ไอ้หมอเนี่ยมันเอาตั๋วฉันไปอ่ะเอริก้าไม่เป็นไรหรอกนี่ฉันซื้อตั๋วมาให้แล้วไม่ดูแล้วเว้ยลาโบโบบ้าอะไรเนี่ย ถ้าอย่างนั้นฉันไปแล้วนะ เอริก้าทำไมเธอต้องโกรธขนาดนั้นด้วยอ่ะนี่มาดูสิมาทายกันว่าเธอจะเป็นลาโบโบแบบไหนอ่ะ ลาโบโบแบบไหนเหรอใช่ โอ้โหตาเทนเฮ้ยทำไมฉันหน้าตาดีกว่าเป็นร่างมนุษย์วะเนี่ยใช่ไหมล่ะ หวัดดีลาโบโบ อาหวัดดี ปะ และนี่ก็คือห้องของฉันเองอ่ะหวัดดีลาโบโบ ฮะ ฉันน่ะชอบเล่นกับลาบูบูมากเลย สุดยอดมากนี่ห้องของนายเหรอ ใช่เธอไม่ต้องกระโดดบนที่นอนฉันก็ได้นะ นี่อ่ะเอาไปซิ โห ผลไม้ฉันไม่กินอะไรแบบนั้นหรอกแหละ ไลค์ไปเลย อันนี้ก็ไลค์ ใช่อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเดี๋ยวฉันจะปั่นผลไม้ให้เธอกินก็แล้วกันน่ะ เฮ้ยเบาๆหน่อยได้ปะเนี่ย ให้เรียบร้อยอ่ะเราจะเทลงไปบนนี้เลยนะ อู้เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า นี่ ได้เวลาแล้วอะมามาร์กหน้ากันเอลิก้าดูซิ อะไรวะนั่น แผ่นมาร์กหน้าไงเยอะเอ้ยฉันไม่ชอบกลิ่นมันเลยอะเอาหน้ารอแป๊บหนึ่งโอเค เรียบร้อยแล้วเอลิก้าถอดออกมาเลย โอเคก็ได้
What?
ไปดูสิ นี่ดูกระจกนี่โอ้ยหน้าผ่องใสเหมือนไปทำบุญมาเลยใช่ว่าอะไรวะนั่นอ่ะ ฟันฉันก็สวยอะไรหรอสวยตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยลาโบโบ หวัดดี หวัดดี นี่ช่วยฉันหน่อยสิ อะไรแล้ว ฉันว่าสภาพแบบนี้ต้องไปเกิดใหม่แล้วล่ะโอเคเดี๋ยวฉันช่วย เย้ งั้นก็มาขัดฟันกันเลยดีมะนี่แน่ เย้ยเฮ้ยฉันไปล่ะ ฟันเธอเนี่ยเหมือนพื้นคอนกรีตเลยเนอะโอ๊ย นี่เธออย่าขยับสิเยอะโอ้กินอะไรเข้าไปเป็นอาหารวะเนี่ย กลิ่นปากโคตรเน่าเลยอะถ้าอย่างนั้นอะต้องใช้เจ้านี่แล้วล่ะ อะไรอะโอเค มันก็ดีหรอกนะแต่ว่า โอ้ย โทษที โอ้ แม่เจ้า หวัดดี โอ้ สุดยอดใช่ไหมล่ะ ไม่ทรงผมไม่ผ่านอะ อะไรอีกแล้วทรงผมฉันก็สวยดีออกไม่ใช่เหรอไม่อะฉันว่าแบบนี้ไม่โอ แม่เจ้าโอ้ยดูสิมีเหานี่ฉันจะไม่เซอร์ไพรส์เลยนะนี่เธอเก็บอะไรวะเนี่ย ไรเราก็ขุมสมบัติอะ
What the hell is even that?
มาหวีซะหน่อยนะ โอ้ย โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ยเอลิก้า เอ้ย ไปมาหวีต่อเยอะเอ้ย นี่กินนกเข้าไปทั้งตัวเลยหรือไงเนี่ยฮะ เย้ยอะไรอะไข่เหรอ จะเจออะไรอีกวะเนี่ยอุ้ยเฮ้ย เยอะ เจ็บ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  โอ๊ยเจ็บนะเฟ้ยตายสิ นี่เธอดู อุ้ยก็ดูดีนี่นา เธอจะบ้าเหรอ กินเข้าไปได้ยังไงล่ะเนี่ย อะไรของแกอ่ะ อ๋อ แบบนี้ไงดูสิ ยังไม่หมดนะ นี่ เลือกสีหน่อยสิเอาอันไหนดีอ่ะ อันนี้ดีไหมเดี๋ยวลองก่อนนะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะฉันก็จะย้อมสีผมเธอยังไงเล่า แม่เจ้าสวยอะไรขนาดนี้สุดยอดเลยเอลิก้าดูสิ เฮ้ยดูดีนะเนี่ยขอบใจมากไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเฮ้ยแกอยากเข้ามาใกล้จะได้ไหม นี่อะ ปากเหรอไม่เอาไม่เอาเหอะนะถ้าอย่างนั้นนี่ดูรูปเขา โอ้ยก็ได้ฉันยอมทำทุกอย่างเลย เฮ้ยปากฉันดูเป็นไงบ้างอะโอ้ยดูดีมากเลยเอริก้าสุดยอดไปเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะมาทาลิปสติกซะหน่อย อีกนิดเดียว แล้วก็ใส่ลิปกลอส ความรู้สึกก็ไม่ได้แย่นี่หว่า
อันนี้เธอดูให้เต็มตาไปเลย
โอ้ยดูดีว่ะขอบใจมากเลยนะโอ้ย
ยังไม่หมดนะ นี่ต้องเปลี่ยนสไตล์หน่อย
สไตล์เหรอ
ใช่แต่งตัวให้มันดีๆหน่อยสิ
ไม่เอาแบบนี้ไม่ใช่สไตล์ของฉัน
นี่ไงแบบนี้สวยกว่าเยอะเลย
<laughs> แกจะบ้าเลยฉันไม่เอาหรอกแบบนั้นอ่ะดูนี่ร็อกแบบนี้ดูดีกว่าเยอะเลย
ไม่ คนที่เธอชอบเนี่ยเขาไม่ชอบใส่ร็อก
งั้นเป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นไงสวยไหม
ไม่รู้สิฉันไม่รู้มันไม่ใช่ลาบูบู
โอ้ยเรื่องมาก
โอ้สวยจังอ่ะสุดยอดฉันชอบนะ ว้าว โอ้ จริงด้วย เยอะ รองเท้าเธอเคยซักบ้างไหมเนี่ย ฉันรับไม่ได้อะแป๊บหนึ่งนะเอลิก้ามานี่เลย อ่ะถอดรองเท้ามา เยอะ เหม็นโคตร
อะไรอ่ะ กลิ่นก็ธรรมดานี่หว่าไม่เป็นไรเลยเฮ้ยแต่ว่าเขาก็น่าจะชอบหรือเปล่า แกจะทำอะไร เฮ้ยอย่าเข้ามานะไฟ
ฉันเองเธอเนี่ยจำไม่ได้เลยเหรอเอาเท้าเธอมา
โอ้ยก็ได้อะ เอาไปเลย นี่อะ
อุ้ยต้องทิ้งอย่างแรงเลยนะเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวมาก ปิดละปิด
นั่นคู่โปรดของฉันเลยนะนั่น
อันนี้ลองดู
ว้าว ดูดีอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเอาเชิญเลย
สวยอ่ะฉันเหมือนลาบูบูสดๆเฮ้ย กินข้าวกันเหรอดีจัง
เชิญเลยจ้า นี่จ้ะ
แม่เจ้าเบอร์เกอร์
เดี๋ยวก่อนมารยาทบนโต๊ะอาหารเธอไม่ผ่านนะเธอจะต้องใช้ของพวกนี้เข้าใจเปล่า
กินเบอร์เกอร์มันต้องใช้มือไม่ใช่เหรอวะ ก็ได้ ตัดแบบนี้ใช่ไหม
ดีมากเลยอ่ะแต่ว่าเธอนั่งเธอไม่ผ่านนะเนี่ยอุ้ยหลังค่อมแบบเนี้ยดูไม่สง่าเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ลุกขึ้นมาเลย
อะไรยังกินไม่หมดเลย
นี่อ่ะเอานี่ไป
อะไรวะ
ขี่ม้าไงเล่า
โอ้แบบนี้เหรอ แบบนี้ใช่ไหม
ใช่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 โอ้ยยิ่งขี่ยิ่งทุเรศเฮ้ยทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเอลิก้าด้วยนะครับฝากด้วยนะ เธอเหมือนลาบูบูสดๆ เธอถ่ายรูปออกมาฟิลเตอร์แน่นมากฉันจะโพสต์แล้วนะ
Oh, wow.
เฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยเหมือนลาบูบูสุดๆไปเลยขอเข้าเป็นแฟนเลยไหมนะ
ฮะที่รักที่รักส่งข้อความหาใครคะเนี่ยนี่นายนอกใจฉันเหรอ
ก็ใช่นะสิ
ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ อันนี้ตลกดีเอ้ยใครส่งข้อความเฮ้ยโอ้แม่เจ้าคนที่ฉันแอบชอบก็ส่งข้อความมาแล้วอะอะไรเนี่ยชวนไปงานปาร์ตี้ลาบูบู
ไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะนี่เดี๋ยวฉันกับลาบูบูช่วยเองแบบนี้ยังไงเล่าเธอแค่ต้องมีหู นี่ไง <laughs> เดี๋ยวฉันทำให้นะ เอาอุปกรณ์มาได้เลยนะทีนี้ก็ต่อกันแล้วก็ห่อผ้าแล้วก็ใส่ผ้าแล้วก็ใส่กระดาษโฟมเข้าไปอีกโอ้โหกลายเป็นหูของลาบูบู เป็นไงล่ะ สวยเลยใช่เปล่า
โอ้สุดยอดเลยแกรกขอบใจนะ
ไม่เป็นไรจะเอ๋ยเฮ้ยหวัดดี ไม่ตายสิแกอีกแล้วเหรอนี่อย่ามายุ่งกับฉันจะได้ไหม
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
พี่ชายฉันเองแต่ฉันไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยตังอยู่ไหนวะแม่ไม่ให้ตังเลยไงฮะโอ้ยฉันไม่มีแล้วโอ๊ยเจอก็เฮ้ยนี่อย่าผลักฉันจะได้ไหมอ๋อฉันเจอแล้วจนได้แกเนี่ยหมกเม็ดจริงๆเฮ้ยอะไรวะ
แกคิดว่าจะรังแกเพื่อนฉันได้เหรอเอาเงินมานี่เลยใส่หัวไปซะ
เฮ้ยขอบใจนะเอลิก้าขอบคุณนะ
ลาบูบู
วันนี้เธอพร้อมแล้วใช่ไหมเอลิก้าอุ้ยเธอเนี่ยสวยจริงๆเลยนะ
สุดยอดขอบคุณนะลาบูบู
ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเธอก็ไปงานปาร์ตี้ได้ละ
ขอบใจนะเกรก ว้าวสวยแล้วฉันสายแล้วล่ะ ไปเร็วเข้า โอ้ยฉันชอบงานปาร์ตี้นี้จังเลยอ่ะลาบูบู เฮ้ยดูนั่นสิ เจ๊คนนั้นคือใครอ่ะ
ไม่รู้แต่รู้ว่าสวย โทษที
หวัดดี
แม่เจ้าสวยจังหวัดดี
นี่เฮ้ยให้ตายสิกลับบ้านได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนว้าวเขามาแล้วเหรอหวัดดี นี่เธอชื่ออะไรอะฮะ
ทำไมทำแบบเนี้ย ว้ายห่วยแตกเอ้ย
เขามาแล้วล่ะอ้าวหวัดดีเธอชื่ออะไรอะฮะไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลยอะอุ้ยอยากจุ๊บเลยอ่ะเนี่ย
ฉันน่ะชอบนายมาตั้งนานแหละแต่ฉันยังจำได้ทุกอย่างที่แกเคยทำกับฉันเนี่ย ตอนนี้ฉันสวยและฉันมีเซอร์ไพรส์แกด้วยนี่ช่วยฉันหน่อยนะเกรก กินเลย <laughs> สมน้ำหน้ามัน bye เขา <laughs> ทำแบบนั้นกับฉันได้ยังไงผู้ชายแห่งสวยอ่ะ ฉันอยากจะออกไปจากที่นี่ฉันไม่อยากเป็นลาบูบูอีกต่อไปแล้วล่ะเฮ้ยมันเป็นอะไรของมันน่ะ
ไม่รู้ดิ
เย้ยต้องรีบไปแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะเอ้ยอะไรอะกระเป๋าของฉันน่ะสวยกว่าแกอีก
ไม่จริงหรอกของฉันน่ะเจ๋งกว่าของเธออีกตั้งเยอะดูดิ
คอลเลกชันลาบูบูเหรอ สู้ของฉันไม่ได้ อะไรอะ อะไรแกไม่รู้จักลาบูบู
ลาบูบูเหรอ
ลาอะไรนะลาออกเหรอ
ลาบูบูไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักเฮ้ยตามไม่ทันแล้ว นี่ฉันเองก็มีลาบูบู แกไม่มีลาบูบูเหรอวะ
ใช่แล้วแกเนี่ยเอากุมารทองมาด้วยทำไม
เฮ้ยใช่แล้วคนไม่มีลาบูบูทำแบบนี้ไม่ได้หรอกดูสิ
โอ้สุดยอด
ใช่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เข้ากลุ่มนี่จะบอกให้
สมน้ำหน้า
โถโถโถแสดงว่าเธอไม่มีเงินนะ
อะไรนะทำไมพูดแบบนั้นอ่ะ
เฮ้ยพอได้แล้วไปเรียน
โอ้ยตายเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไม่ฮิตลูกเทพกันแล้วเหรอวะ ตังก็ไม่มีซะด้วยสิ โหที่นี่คือร้านลาบูบูสวัสดีค่ะ อ้าวโหโอ้ยตรงนั้นนี่เองอ่ะ2 3ว้ยมีตั้ง3ตัวเดี๋ยว1 2 3ครบนี่ว่า yes ในที่สุดฉันก็มีลาบูบู
โอ้ limited edition เลยนะเนี่ย
เฮ้ยนี่เธอสุดยอดเลยอ่ะ
นี่แกอยากจะมาแข่งกับฉันเรื่องไงวะ
อุ้ยหูของเธอน่ารักจังเลย สมน้ำหน้า
อะไรนะแกพูดว่าอะไร
ไม่นั่นของฉันนะ
อ้าวแหมเหลือตัวสุดท้ายพอดีเลย
แกกล้ามากนะ
โทษทีนะหนูแต่ว่าขายหมดแล้วอ่ะ
โถเอ้ยทำไงดี
ไม่เป็นไรนะเอ้ยนี่เธอฉันมีทางออก นี่ไง
หมายความว่ายังไงอะฮะ แปลกดีจัง
1 2อ๋อสวัสดีจ้ะลูกรักกลับมาแล้วเหรอ นี่อ่ะเอาไปเลยลูก
ขอบคุณค่ะหนูเข้าห้องก่อนนะ
วัยรุ่นก็แบบนี้แหละนะ
จะไม่มีทางที่จะดังเหมือนลาบูบูเลยทำไงดี เฮ้ยตายได้กินเบอร์เกอร์ดีกว่า ฮะ หน้าโคตรทุเรศเลยอะ อะไรวะเนี่ย ออกไปซะออกไปใจเย็นก่อนฉันมาช่วยแกนะเนี่ย ช่วยฉันเหรอ
ลูกรักเสียงอะไรอะลูก
แม่ไม่เห็นเหรอ
อะไรอะฮะยังไงเนี่ย
ไม่มีอะไรค่ะหนูแค่ตกใจเบอร์เกอร์
ไม่มีอะไรก็ดีแล้วไปกินข้างนอกเลย
ค่ะ เฮ้ยบ้าจริงนี่เราตาฟ้าอะไรอ่ะโอ้ยสวยจังเลยย้อยไม่ใช่ของจริงนี่หว่าจะเป็นของจริงได้ยังไงเธอกินแต่ของพวกเนี้ยอย่ามาล้อเลียนฉันนะ เธอกินแต่ของแบบเนี้ยสิวก็ขึ้นกันพอดีสิวะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรฉันมาช่วยเธอแล้วแหละนะ ช่วยฉันเหรอฮะ กินเข้าไปเถอะนะเพื่อใบหน้าที่สวยอะ โอ้ แค่กินแค่เนี้ยสิวก็หายไปเลยเหรอ ให้กินแตงกวาไปชิ้นเดียวรู้สึก healthy สุดๆใช่ ฮะ สิวหายแล้วเย้ สุดยอดอ่ะขอบใจนะลาบูบูไม่เป็นไรหรอกต่อไปเลยก็คืนนี้ yes อะไรต่อ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยลาบูบู อย่างนั้นเหรอใช่อะดี ลองทายดิว่าสีอะไร สีฟ้าเป็นเต่าปะวะใช่แล้วเก่งมากสมองยังดีอยู่นี่หว่า yes <laughs> อีกแล้วเหรอ ดูสิ แต่ตรงไหนอ๋อตรงนี้ไง <laughs> อ๋อเฮ้ยตรงนี้ด้วยโอ้ยแล้วก็ตรงนี้อีกอะ เฮ้ยนี่ทุกคนยังไงช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่าจุดที่แตกต่างกันมันอยู่ตรงไหนอีกอะ เฮ้ยได้คำตอบแล้วอ่ะขอบใจนะ ถูกต้อง เฮ้ยตายฉันโอ้สุดยอดเลยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ checklist เย้ให้ดูนั่นสิทางโน้นอ่ะ อะไรวะเนี่ยเอาเหอะนะพักสายตาซะ ฮะ ยังไงอ่ะ เดี๋ยวก็รู้เองแหละ อ๋อกีตาร์เหรอ ใช่แล้วเก่งมากเลยอ่ะต่อไปเลยทรัมเป็ตปะใช่ แล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยมันนี่เลยมันนี่เลย แทมเบอรีนเหรอ อ๋อมาราก้า เฮ้ยกองแล้วก็อันนี้เปียโนไหมแล้วก็อันนี้เหรอกีตาร์เหรอโอ้ยฉันงงไปหมดแล้วอ่ะอ้าว เก่งมาก เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยโอ้โห ได้หูแล้ว เก่งมากเลยสาวทีนี้อะไรต่อ โอ้ เท้าเหรอ แต่ว่าฉันไม่มีอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ ฮะทำอะไรอ่ะ ตรงนี้ไม่ใช่อ๋อเจอแล้วจะเอาบาร์บี้มาทำอะไรก็นี่ไง เฮ้ยบาร์บี้บาร์บี้ของจริงปะเนี่ยหวัดดีจ้ะหนูหวัดดีค่ะบาร์บี้ฉันอยากเปลี่ยนเป็นลาบูบูลาบูบูเหรอได้เลยเจ๊จัดให้อ๋อสักครู่นะจ๊ะอ๋อมาโหลว่าไงอ้าวใช่แล้วอ๋อ แป๊บหนึ่งนะ
แป๊บหนึ่งนะ อยู่ตรงไหนกันแล้ววะ เฮ้ยไม่เจอเลยอะ อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยอ๋อเจอแล้ว
โอ้ดีจังเลยค่ะ
นี่ไง
ใส่เลยนะคะ
อ๋อแต่ว่าเธอจะต้องเอาอะไรมาแลกก่อน
ได้ นี่ไงคะ เอาไปเลย แบบนี้โอเคไหมคะ
อุ้ยแบบนี้กำลังหล่อเลย
ลาบูบูช่วยหน่อยสิจ๊ะโอเคได้เลย มาแล้วเหรอ Yes เคน <laughs> หวัดดี
ฮัลโหลบาร์บี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
ไม่เป็นไรฉันมีแหวนฉันเตรียมไว้แล้วอยู่ไหนอ้อ
นี่ไง บาร์บี้ที่รักแต่งงานกันเถอะนะ Yes โอ้โหดีจังเลยอ่ะในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกัน
อันนี้จ้ะเอาไปเลย ขอบคุณนะคะ เฮ้ยฉันได้มาแล้วล่ะเก่งมากเลย เอาล่ะไปฮันนีมูนกันได้แล้วบ๊ายบาย <laughs> อู้ได้แล้วล่ะ พร้อมแล้วเอาเฮ้ย โธ่เสื้อฉันไม่โอนเลยอะทำไงดีอะ เดี๋ยวฉันขอคิดดูก่อนนะอีมันอยู่ไหนอ๋อตรงนี้ก็ไม่อันนี้ก็ไม่ อันนี้เหรอไม่ดีเลยสักอย่างอ่ะเนี่ยฮะ ไม่ดีเลยอะเด็ก รอแป๊บ